มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีบ่ได้ดีธรรมดาเด้ดีแบบมืดฟ้ามัวดินเลยล่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะแต่ว่าอันนี้ช่วงเก้าโมงสิบโมงนึงเด้นี่หญิง แต่ว่าพายุเข้าโอ้ยฉันเลยคิดยากนำผ้าฉันแฮงแต่ซักมืออยู่คือสิเน่าวะ <laughs> บรรยากาศแบบนี้ได้หยุดพร้อมกันกับก้อนแก้วก้อนคำเนาะแทนที่สินอนกกกันเป็นผู้ป่วยติดเตียงแม่นบ่ก็บ่จ้ามื้อนี้พาฉันไปห้างไปหยังฮู้บ่นี่เบิ่งหน้าตามันโลดคือจังฉันสิได้เสียเงินนี่ล่ะนี่ก็หลายคนบอกว่าอยากให้ก้อนแก้วก้อนคำยิ้มเป็นหยังคือหน้าบูดแท้เห็นภาพนี้แล้วก็เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ให้กลับไปหน้าบูดคือเก่าซะเนาะเห็นตอนมันยิ้มแล้วบอกเธอว่ามันเป็นจังไดบัดนี้มันบ่เป็นตาเบิ่งฉันว่าหน้าบูดหน้าบึ้งนี่ดูดีกว่าหลาย <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะก็สิมาโรบินสันก็โรบินสันบอวินคือเก่าหม่องที่เคยมาประจำนั่นล่ะมื้อนี้มันก็เป็นวันอาทิตย์เนาะหญิงเอ้ยวนรถอยู่แปดรอบโซสิได้หม่องจอดพอแต่ได้หม่องจอดรถจอดเลี้ยแล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมันก็ตรงที่รี่ที่รี่ฟ้าวย่างเข้าห้างเลยค่ะมาฮอดก็ไคอยู่ฝนก็ยังเข้าข้างคนสวยอยู่ฝนก็ได้หยุดลงให้ได้ย่างเข้าห้างแบบบ่ต้องเปียกมอดยอดเลยเด้พอแต่เข้าไปในโรบินสันนั่นก็ตรงที่รี่ขึ้นชั้นสองไปเลยไปหม่องใดก่อนฮู้บ่ไปหม่องขายโทรศัพท์ค่ะนั่นฉันบอกแล้วมื้อนี้ฉันต้องเสียเงินแต่นางก็เกินแล้วล่ะว่าว่าวันหยุดพาไปเบิ่งโทรศัพท์ใหม่แน่เข้ามาฮอดนี่นางก็บ่ต้องหาแต่ใช้เวลายืนเลือกยืนเบิ่งโดนอีหยังเลยเด้เพราะว่าหยังว่าตินางก็มีรุ่นมีสเปคที่นางสิเอาอยู่แล้วมาฮอดก็เลยแค่บอกรุ่นบอกสีเขาจังซี่นะมื้อนี้ก็เลยสิเป็นวันของก้อนแก้วก้อนคำอีกวันหนึ่งเอาบ่ว่ากันตามใจนางรางวัลชีวิตเนาะเฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแห้งแล้วแต่ว่าพวกฉันน่ะหญิงบ่แม่นคนใช้อีหยังฟุ่มเฟือยแล้วก็บ่แม่นคนใช้เงินเปลืองเด้แต่ว่าคันสิซื้อก็ใช้ให้มันคุ้มมันดีไปเลยน่ะนะเพราะว่าหยังว่าติเธอเบิ่งอันนี้เครื่องเก่าที่นางใช้อยู่เป็นประจำ ไอโฟน เจ็ด ค่ะก็ซื้อตั้งแต่น้องมิวได้ขวบหนึ่งพุ่นนะตอนนี้น้องมิวก็เข้าหกขวบแล้วเนาะสูมันก็ห้าปีเกือบหกปีแล้วแหมมันก็พอเปลี่ยนใหม่บ่คันเธอว่าแล้วอีกอย่างการใช้งานของพวกฉันก็มีประโยชน์ขนาด ไอโฟน สิบสาม ที่ฉันซื้อมาก่อนหน้านี้น่ะฉันบ่ได้ซื้อเงินสดแบบนี้เด้ฉันซื้อเงินผ่อนผ่อนเดือนละ เก้าพัน สามงวดพุ่นน่ะแต่ว่าตอนซื้อมาน่ะฉันก็ยังบ่ทันได้คลิปปังปานนี้มีคนติดตามเขาบ่ถึงพันซ้ำแต่ว่าฉันตั้งใจไว้ว่าตอนนั้นก้อนแก้วก้อนคำนางซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ฉันฉันสิหาเงินคืนมาจากการถ่ายคลิปโดยโทรศัพท์เครื่องนี้ล่ะคืนมาให้ได้แล้วฉันก็เฮ็ดได้อีหลีเฮ็ดได้เกินคาดพร้อมเกินราคาโทรศัพท์อีกอันนี้ก็บ่ได้มาเว้าเพื่อโอ้เพื่ออวดอีหยังเด้ก็เว้าให้เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างที่พวกฉันซื้อยี่ห้อดีๆแพงๆมันก็มีประโยชน์ iPhone เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังออกมาภาพมันก็คมชัดชัดเจนจังซี่นะมื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำนางก็เอาเป็นสิบสี่โปรแล้วเบิ่งร้านเขาบอกว่าให้แกะกล่องเช็คเบิ่งเครื่องก็ทำเป็นจับปิ้นไปปิ้นมาไปจังซั่นละหญิงมันสิเช็คแนวใดเอาเถอะว่า <laughs> จากนั้นก็ทำการจ่ายเงินค่ะผู้จ่ายแม่นไผกับผู้ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะเสร็จแล้วก็ยังบ่แล้วเด้หญิงอยากได้ส่งขายาวจักโตอ้าวก็บอกแล้วว่ามื้อนี้เป็นวันของเขานั่นส่งขายาวที่มันสิเลือกเอามันก็บ่มุมสีนั่นคือเก่าราคาก็บ่เท่าใดดอกเบาๆเงินพันหาทอนมาห้าสิบบาท <laughs> หลังจากที่โตเบาเบิดเงินไปเกือบครึ่งแสนแล้วเฮาก็สิมุ่งหน้าสู่บางแสนบางใจคือเก่าตลอดการเดินทางก็สิชุ่มฉ่ำไปตลอดเลยเด้มื้อนี้มันพายุเข้าเนาะสู่ฝนตกเบิดมื้อแม่แม่ฉันสิขายของได้บ่บุแต่เราก็ขายได้คือเก่า <laughs> นี่แหละผู้หญิงแกร่งนั่นเด้คุณนายท้องเลื่อนแล่นข้ามถนนไวๆอยู่ล่าสุดเปลี่ยนจากขายไข่ปิ้งไปขายตำบักหุ่งละติบาทนี่บ่อันนี้ก็สิเป็นร้านแม่ค้าเป็นหมู่กันกับเราเราหิวข้าวเราได้สิไปตำบักหุ่งกินพะนะมื้อนี้ฉันก็มีภารกิจเอาของไปให้นางและอีกอย่างก็ซื้อทุหลอกทุเรียนไปฝากนางนำแล้วก็ซื้อซูชิยูโรบินสันไปฝากแม่นำพ่อแต่ได้กินซูชิน่ะหญิงโทษนำมาดาฉันวางได้ฮู้บ่อีหยังบุเขียวๆน่ะกูบีบกินเข้าไปเครื่องห่อกูเก็บใจขาดโอ้ยวาซาบิ <laughs>